กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนครับแฟนช่องพี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทาง พี่น้อง ไปตามแนวทางของปู่41เด้อพี่น้องเด้อปู่41รัฐบาลไทย บ่ทำให้พี่น้องผิดหวัง พี่น้อง บ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังและเสียใจพี่น้อง นะครับรัฐบาลไทยปู่41พี่น้องนะ นี่ครับ วิ่งล่างพี่น้อง วิ่งบน6พี่น้องออก6 7พี่น้อง นะครับ แต่เพิ่นปัดจับให้ผิดพี่น้องนี่20 25 26 28พี่น้องแต่มาออก28พี่น้องก็ถือว่าเข่านะพี่น้องนะถือว่าปู่41ก็ไม่ธรรมดาพี่น้อง นะครับวิ่งล่าง7พี่น้อง73 78 79 70แต่ไปขึ้นบนพี่น้อง6กับ7มานำกันเลย พี่น้องนะครับ พ่อใจดี ก็ว่าเพิ่นสุดยอดคือกันอยู่พี่น้องเนาะ พ่อใจดีก็เลยไปขอลาวพัฒนากับปู่41มาพี่น้องนะครับพี่น้องไว้ใจปู่41ก็กดติดตาม แคปหน้าจอปู่41ไว้พี่น้องนะครับเนาะ ติดตามปู่41ไว้บ่เสียหายพี่น้องนะครับเดี๋ยวไว้สู่กันต่อไว้เบิ่งน้ำกันไปเรื่อยๆพี่น้องแนวทางเพิ่นสิเข้าสิหลุดมากน้อยเพียงใดพี่น้องเข้าหลายหรือเข้าน้อยพี่น้องนะครับเนาะเอาไปใส่วันที่กันซะก่อนพี่น้องใส่วันที่กันก่อนแล้วค่อยมาเบิ่งแนวทางของเพิ่นว่าแนวทางของเพิ่น สิเข้าหรือสิหลุด มื้ออื่นก็สิได้รู้กันพี่น้องนะครับเนาะ วันที่19พี่น้อง วัน ที่19สค2567พี่น้องสค2567พี่น้องนะครับนี่คือแนวทางของ ปู่41พี่น้องนะครับเนาะลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ปู่41นะพี่น้อง ลาวพัฒนาปู่41เพิ่นสิวิ่งหยังพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะ วิ่งบนอะไรล่างอะไรหรือว่าจะวิ่งบนล่างควบเอาพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องมากระจัดขัดกระพานเด้อพี่น้องเด้อเห็นลาวพัฒนาปู่41ก็ กดติดตามไว้กดไลค์กดแชร์ไว้ นะพอจะดีลงไปก็จะได้เห็นกันทันทีเนาะพี่น้องเนาะ วิ่งบนล่างเด้อ วิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่าง1กับ7เด้อนะ1กับ7ของปู่41พี่น้องนะครับ1กับ7พี่น้อง มาอีกบ่7อ่ะเมื่อคืนก็76แล้ว เนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งปู่41สิฟันหยังให้พี่น้อง ปู่41สิฟันหยังให้พี่ให้น้องเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปพิจารณากันว่าปู่41จะทีเด็ดอะไรพี่น้องยังฟัน7เป็นที่เด็ดอยู่พี่น้อง นะครับ ปู่41ฟัน7เป็นทีเด็ดของลาวพัฒนา นะครับ นะครับ ปูยังฟันที่เด็ดเป็นลาวพัฒนายังเป็น7คือเก่าอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนายังเป็น7ที่เด็ดของปู่อยู่เนาะพี่น้องเนาะเอาไปเบิ้งเพิ่นจับคู่ว่ามีหยังแน่พี่น้องนะครับ จับคู่ให้พี่น้อง จับคู่ให้มีอะไรบ้างสำหรับปู่41 1 3 1 5 1 7 1 9พี่น้อง นี่คือของปู่41เด้อ ปู่สิฟันธงให้ตัวใดเดี๋ยวไปเบิ่งไปพิจารณากันอีกเทื่อนึงพี่น้องนะครับว่าปู่สิฟันธงให้ตัวใดเนาะ ชุดต่อไปพี่น้องชุดต่อไป7 4 7 3พี่น้อง7 5 79พี่น้องนี่คือแนวทางของปู นะครับ ปูสิฟันให้ตัวใดพี่น้องนะครับ เดี๋ยวพ่อใจดีสิไป ฟันให้ ปูเพิ่นมีอยู่สองตัวเพิ่นมักหลายพี่น้องมักหลายสองตัว คือตัวใดวะติพี่น้อง มัก17กับ79พี่น้อง ตอนเนี้ยพอไอ้ปู41มัก17กับ79ตัดสินใจจักสิเอาตัวใดว่าซั่น เพิ่นแล้วว่าใส่ตัวร่องน้ำแน่ซั่นเอาร่องก็ร่องพี่น้องร่องก็ได้คือกัน นะครับ ตัวรอง ตัวเด่น นี่พี่น้อง ตัวรองคือ79พี่น้องนะครับอันนี้ตัวรองพี่น้อง ตัวรองสิเป็นสี อันนี้ได้อพี่น้องเด้อตัวรอง79พี่น้องเนี่ย ตัวรองคือ79พี่น้องนะครับ ตัวรองคือ79พี่น้องแต่โตเด่นที่สุดคือ17พี่น้องนะครับ ปูนวางสั่น17อ่ะ เพิ่นให้17เด็ดกับเบ็ดเดียวแขนๆก็จัดเลยพี่น้องนะอย่าไปล่อรี่ อย่าไปรี่ล่อพี่น้องนะครับมักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันพี่น้องแนวทางมีเขามีหลุดได้ บ่มีผู้ใดทราบได้หรอกว่าสิออกตัวใดพี่น้องอยู่ที่ดวง คนดวงดีไปป่าก็ได้เฮ็ดพี่น้องคนดวงซวยไปเก็บเห็ดกะ เหยียบอย่างอื่นพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องครับแคปหน้าจอปู41ไว้พี่น้องเนาะแคปหน้าจอปู41ไว้ นะครับเอาไว้เป็นหลักฐานพยาน วันที่19สิงหา2567ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งดูผลแน่นอน นะครับว่าแนวทางปูสีเข่าหรือสีดุดพี่น้อง นะครับ วันที่19สิงหา2567ลาวพัฒนาปู่41วิ่งบนล่าง1กับ7ฟันธงไปที่7จับคู่13 15 17และ19 74 73 75และ79พี่น้องนะครับพี่น้องมากกระจัดขัดกระพานได้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องครับ พ่อใจดีกับมีแนวทางฝากพี่ตอนน้องสำนีและพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ